สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข่าวที่น่าสนใจดังนี้ครับ อุ๊ย ฟิลิปปินส์ออกโรงแล้วจ้า ระอากันทุกประเทศ ล่าสุดฟิลิปปินส์มาแล้ว ประเทศฟิลิปปินส์พ่ายแพ้ในการแข่งขันซีเกมไปแล้ว ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งด้วยซ้ำ ประธานกรรมการโอลิมปิกประเทศฟิลิปปินส์กล่าว ซีเกมในกัมพูชาวุ่นวายไม่หยุด ล่าสุดถึงตาฟิลิปปินส์แล้วออกมาโวยวายบ้าง นายอับราฮัม โทเรนติโน ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกของฟิลิปปินส์ออกมาแถลงข่าวว่า ฟิลิปปินส์พ่ายแพ้ในศึกซีเกมไปแล้ว แม้ว่าการแข่งขันจะยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ การเพาะกายถูกยกเลิก และมวยไทยก็ถูกเปลี่ยนเป็นกุนขแมร์ อันที่จริงนะฟิลิปปินส์ทำได้ดีในกีฬาทั้งสองประเภท ตั้งแต่ซีเกมเมื่อ 3 ปีก่อน นอกจากนี้เรายังได้รับคำเตือนจากสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ IFMA เตือนเมื่อปลายปีที่แล้วว่าห้ามไม่ให้ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน และกุนขแมร์ก็ไม่ได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล และสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ OCA นี่ยังไม่นับรวมที่กัมพูชาที่จำกัดการมีส่วนร่วมของประเทศอื่นๆ เช่นคาราเต้ที่ทุกประเทศส่งได้ 10 รายการจากทั้งหมด 15 รายการ ยกเว้นเจ้าภาพที่สามารถเข้าร่วมได้ทั้งหมด เรือแคนู คายัก และอีสปอร์ตส่งได้เพียง 7 รายการจาก 10 รายการ ยกเว้นเจ้าภาพ หลังจากนี้จะมีประเทศไหนออกมาโวยอีก ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คนในประเทศไม่อายกันเหรอ เขามีแต่จะอยากแข่งกับประเทศที่เก่งกว่า จะได้พัฒนาฝีมือ อันนี้น่ะอะไร ย่ำอยู่กับที่ดักดานชิบหาย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าอาเซียนวุ่นวายเพราะนายคนเดียว คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าประเทศเคมแม่งน่ะเป็นจุดอับของอาเซียนจริงๆ ขับมันออกไปตามความเห็นของสิงคโปร์เลย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าประเทศชั้นต่ำจัดก็แบบนี้แหละ เราน่ะอย่าไปร่วมเลยปีนี้ทุกประเภทกีฬาให้นานาชาติรู้ว่าอาเซียนน่ะไม่ได้ด้อยพัฒนาทุกประเทศ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่ากระจอกแต่อยากจัด ขอให้เป็นครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าตัวตลกอาเซียน คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าไทยเสียอะไรครับ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าเมื่อ 22 พฤษภาคม พศ 2501 องค์กรการกีฬาของประเทศในอาเซียน ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ร่วมกันจัดการประชุมเพื่อก่อตั้งองค์กรการกีฬาในระดับภูมิภาค โดยหลวงสุขุมนัยประดิษฐ์ อดีตรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และผู้ก่อตั้งองค์การส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทย วงเล็บ การกีฬาแห่งประเทศไทยในปัจจุบัน เสนอว่าควรจัดแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศ ในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสนับสนุนความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีต่อกัน สหพันธ์กีฬาแหลมทองหรือซีเกม จึงถือกำเนิดขึ้น คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า จัดกีฬาสากลทุกประเภท วันเวลาพร้อมซีเกม ชนกันไปเลย ให้แต่ละชาติอาเซียนแยกเป็นเจ้าภาพ ตามชนิดกีฬาที่ตนคิดว่าตนมีสิทธิ์ลุ้นเหรียญ และไม่ต้องส่งนักกีฬาทุกชาติในอาเซียนไปซีเกมที่เขมร เอาให้มันแหกไปเลยน่ะ อยากให้เป็นเจ้าเหรียญทองซีเกมก็ยกให้มันไปเลย เจ้าภาพไม่ต้องแข่งกับใคร มันคงภูมิใจอยู่ชาติเดียวนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับซีเกมครั้งที่ 32 หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด กีฬาซีเกมครั้งแรกและครั้งเดียวที่ถูกยกเลิกการแข่งขันซีเกมกัมพูชาปี 1963 ซีเกมครั้งแรกและครั้งเดียวที่ถูกยกเลิก การแข่งขันกีฬาซีเกมถือเป็นมหกรรมกีฬารายการใหญ่ที่มีนักกีฬาจำนวนมากจากประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดเข้าร่วม ประเทศหรือเมืองที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนั้น จึงจำเป็นที่ต้องมีความพร้อม ต้องใช้เงินลงทุนไม่น้อย เพื่อสร้างหรือพัฒนาระบบหรือโครงสร้างต่างๆ ให้มีมาตรฐานและเพียงพอต่อการจัดงานในระดับนานาชาติ ที่ผ่านมาการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมทั้ง 31 ครั้ง ถือว่าราบรื่นดี แม้จะมีข้อบกพร่อง หรืออาจจะโดนตำหนิไปบ้าง แต่ก็ยังสามารถจัดการแข่งขันจนสำเร็จลุล่วงไปได้ทุกครั้ง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม หากไปดูในข้อมูลดีๆ กลับพบว่าในตารางการจัดแข่งขันนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไม่สามารถจัดแข่งขันได้ โดยการแข่งขันนั้นถูกยกเลิกไปก่อนจะถึงกำหนดเปิดการแข่งขัน ซีเกมครั้งแรกและครั้งเดียวที่ถูกยกเลิกการแข่งขัน คือซีเกมครั้งที่ 3 ในปี 1963 หรือ 2506 ที่ประเทศกัมพูชาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพ เป็นครั้งแรก และการยกเลิกการแข่งขันในครั้งนั้น เกิดขึ้นจากปัญหาความขัดแย้งรุนแรงทางการเมืองภายในประเทศ ในช่วงที่เรียกว่าการบริหารประเทศในช่วงแรกของสมเด็จพระนโรดมสีหนุ แม้การปกครองของสมเด็จนโรดมสีหนุจะเป็นยุคสมัยอันรุ่งเรือง แต่ก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง รวมถึงเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นมากมายทั่วประเทศ ซึ่งส่งผลกระทบต่อกิจการหรือธุรกิจต่างๆ อย่างหนักมาก รวมถึงกำหนดการจัดการแข่งขันซีเกมที่จะมีในปี 1963 ด้วย ความไม่มั่นคงทางการเมืองในยุคนั้นนำไปสู่การประกาศยกเลิกการจัดแข่งขันในที่สุด ทำให้กีฬาซีเกมครั้งที่ 3 ของปี 1963 ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชา แต่เลื่อนไปจัดครั้งที่ 3 ในปี 1965 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียแทน และกัมพูชานั้นกำลังจะได้กลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งในปี 2023 นี้ ในการแข่งขันครั้งที่ 32 ถือเป็นครั้งที่ 2 ที่ถูกเลือกให้เป็นเจ้าภาพ และซีเกมในปี 1963 ของกัมพูชานั้นก็ได้กลายเป็นตำนาน เพียงครั้งเดียวที่ซีเกมถูกยกเลิกมาจนถึงปัจจุบัน ความคืบหน้าล่าสุด ลงดาบเขมร สิงคโปร์เตรียมจัด เบ่งกล้ามเขมร เจอรัฐบาลฟันดาบเรื่องโดป สิงคโปร์จัดเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนแทนซีเกม การจัดชิงแชมป์อาเซียนที่สิงคโปร์ขึ้นมาแทนกัมพูชารอกำหนดวันแข่งขันอีกครั้ง สุกรี สุภาวรีกุล ชี้แจงเหตุผลเนื่องจากทางเจ้าภาพกัมพูชามีปัญหาเรื่องนักกีฬาตรวจพบสารการกระตุ้น และทางสมาคมกีฬากัมพูชาไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ เลยโดนรัฐบาลเขมรสั่งยุบสมาคมทำให้นักกีฬาหมดสิทธิ์แข่งเพาะกายทุกระดับทั้งอาเซียน เอเชีย และชิงแชมป์โลก นายสุกรี สุภาวรีกุล นายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า จากการที่กัมพูชาตัดกีฬาเพาะกายออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา วันที่ 5-17 พฤษภาคม เนื่องจากปัญหาภายในประเทศของกัมพูชาเอง โดยทางคณะกรรมการจัดงานแข่งขันกีฬาซีเกมกัมพูชาหรือ CAMSOC ได้มีหนังสือแจ้งให้กับคณะกรรมการโอลิมปิกในชาติอาเซียนให้ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงของการยกเลิกการจัดแข่งขันกีฬาเพาะกาย ผมได้ทราบเรื่องดังกล่าว โดยได้รับการประสานงานแจ้งจากทางกัมพูชาว่าจะงดจัดชนิดกีฬาเพาะกายในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ เนื่องจากข้อขัดข้องภายในประเทศของกัมพูชาที่สหพันธ์กีฬาเพาะกายของประเทศกัมพูชาไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการควบคุมสารต้องห้ามในนักกีฬาได้ สืบเนื่องมาตั้งแต่การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามที่กัมพูชาเตรียมส่งนักกีฬา 4 คนเข้าร่วมแข่งขัน แต่ไม่สามารถส่งเข้าร่วมการแข่งขันได้ เพราะติดปัญหาเรื่องของการใช้สารต้องห้าม ทำให้ทางกัมพูชาต้องงดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมาแล้ว ทางสมาพันธ์เพาะกายและฟิตเนสโลกได้กำหนดไว้ว่าสำหรับกีฬาเพาะกายไม่ว่าชาติไหนก็ตามต้องตรวจหาสารกระตุ้นก่อนแข่ง 3 สัปดาห์ ถ้าหากใครพบสารกระตุ้นก็ไม่สามารถแข่งขันได้ เช่นเดียวกันกับในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31 ที่เวียดนามเมื่อปีที่แล้ว มีหลายชาติที่ตรวจพบการใช้สารต้องห้ามทำให้ต้องถอนตัวไม่สามารถเดินทางเข้ามาแข่งได้ เช่นเดียวกันกับกัมพูชาส่งแข่ง 4 คน แต่เจอสารกระตุ้นจนไม่ได้เดินทางมาแข่งซีเกมที่เวียดนามทำให้ทางรัฐบาลกัมพูชาโดยกระทรวงกีฬาของกัมพูชาได้ให้ทางสมาคมเพาะกายกัมพูชาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ต่อมาทางสมาพันธ์เพาะกายและฟิตเนสโลก ได้ไปปรึกษาหารือเรื่องบรรจุเพาะกายเข้าไปในซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งแรก ได้กำหนดไว้ว่าจะแข่งทั้งหมด 5 รุ่น ทางกัมพูชาได้มีการหารือเป็นการภายในระหว่างรัฐบาลกัมพูชา กับทางสมาคมเพาะกายกัมพูชาในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการละเมิดการใช้สารต้องห้ามเกิดขึ้นกับนักกีฬากันอีก ซึ่งทางสมาคมเพาะกายกัมพูชารับปากกับกระทรวงการกีฬา ว่า จะมีการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้จะไม่ได้จัดแข่งเพาะกายในซีเกม ผลปรากฏว่าทางสมาคมกีฬาเพาะกายกัมพูชาไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการ ส่งแข่งนักกีฬาเจอโดปได้ เมื่อเดือนพฤศจิกายน มีเพาะกายมีการแข่งขันในประเทศ เป็นการแข่งขันกีฬาแห่งชาติกัมพูชา ก็เจอว่านักกีฬามีการตรวจพบสารกระตุ้นอีก แสดงให้เห็นว่าทางสมาคมเพาะกายกัมพูชาไม่สามารถสร้างหลักประกันกับทางรัฐบาลว่านักกีฬาจะไม่เจอโดป การแข่งขันกีฬาแห่งชาติกัมพูชาจัดขึ้นเพื่อให้สหพันธ์กีฬาชนิดต่างๆของกัมพูชาได้ทดสอบสมรรถภาพความสามารถนักกีฬาของตนเอง ผลปรากฏว่านักกีฬาเพาะกายของกัมพูชาที่เตรียมจะส่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมถูกตรวจพบว่ามีการใช้สารต้องห้าม 2 คน จึงเป็นเหตุให้ทำให้คณะกรรมการการจัดการแข่งขันซีเกมหรือ CAMSOC มีความกังวลถึงความเสียหายและภาพลักษณ์ของประเทศการเป็นเจ้าภาพ จึงได้มีการหารือกันภายในกัมพูชาและเห็นว่าควรจะยกเลิกการจัดชนิดกีฬาเพาะกายในซีเกมครั้งที่ 32 เพื่อเป็นการป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศกัมพูชาในฐานะการเป็นเจ้าภาพได้ กัมพูชาเห็นว่าถ้าไม่พร้อมในการจัดแข่งขันเพาะกายก็ไม่ควรจะแข่งดีกว่า ทั้งที่เพาะกายเป็นกีฬาความหวังเหรียญทอง แต่ที่ตัดออกน่ะเพราะเป็นปัญหาภายในประเทศของกัมพูชา การเป็นเจ้าภาพซีเกมของกัมพูชาเป็นการจัดในรอบ 70 ปี ถึงแม้การเพาะกายจะเป็นกีฬาความหวัง แต่ถ้าจัดแข่งแล้วนักกีฬากัมพูชาตรวจพบว่ามีสารต้องห้าม มันน่าขายหน้าเพื่อนบ้านในอาเซียนมากกว่า จึงเห็นควรว่าการตัดเพาะกายออกจะดีกว่า และถ้าจัดแข่งโดยไม่มีนักกีฬาชาติเจ้าภาพก็ไม่ดี จากการยกเลิกการจัดแข่งขันชนิดกีฬาเพาะกายในซีเกมที่กัมพูชาในครั้งนี้ทำให้สหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลกหรือ WBPF ต้องเตรียมจัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศสิงคโปร์เป็นการทดแทนเนื่องจากชาติสมาชิกในอาเซียนอาทิเช่นไทยลาวเวียดนามเมียนมามาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ต่างก็ได้เตรียมนักกีฬาเพาะกายของตนเองนั้นเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชาเป็นระยะเวลานานแล้วตอนนี้ชาติในอาเซียนได้มีการประชุมหารือกับทางสหพันธ์เพาะกายและฟิตเนสถึงปัญหาการตัดกีฬาเพาะกายออกจากซีเกมว่าเป็นอย่างไรเนื่องจากแต่ละชาตินั้นก็มีการเตรียมการแข่งขัน และทางสหพันธ์ก็มีการจัดแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลกอยู่แล้ว โดยก่อนหน้านี้ทางกัมพูชาก็ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันแชมป์โลกที่ภูเก็ตในเดือนธันวาคม 1 คนแต่ไม่มีปัญหาในเรื่องของสารการกระตุ้น เพราะได้มีการตรวจหาสารต้องห้ามก่อนแข่ง3สัปดาห์ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามทางสหพันธ์เป็นห่วงในเรื่องของชาติอื่นๆในอาเซียนมากกว่าแต่ต่อไปนะนักกีฬาเพาะกายกัมพูชาจะไม่ได้ออกจากการแข่งขันอย่างแน่นอน เนื่องจากทางกระทรวงกีฬาของกัมพูชาได้ยุบสมาคมกีฬาเพาะกายของกัมพูชาไปเรียบร้อยและทางสหพันธ์เพาะกายและฟิตเนสโลกมีการเข้มงวดในเรื่องของการตรวจสารต้องห้ามของการแข่งขันเพาะกายทุกรายการทางดาโตพอชัวประธานสหพันธ์กีฬาเพาะกายฟิตเนสโลกจะมีการหารือกับทาง8ชาติที่มีลาวเมียนมาไทยเวียดนามสิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียบรูไนและทางสหพันธ์เพาะกายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้งว่าการจัดชิงแชมป์อาเซียนที่สิงคโปร์นั้นน่าจะจัดก่อนหรือหลังซีเกมครั้งที่32ดีเราจะต้องรอการกำหนดโปรแกรมการแข่งขันก่อนโดยจะไม่ให้กระทบกับการเตรียมนักกีฬาที่แข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่เนปาลในวันที่ 8-14 สิงหาคม 2566 ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับของกีฬาเพาะกายที่ถูกถอดออกจากซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ